สวัสดีครับเป็นรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ก็แหมเรียกว่า ผมมีแรงบันดาลใจนะครับ เห็นเรื่องเขื่อนกะทูนนครศรี สวิตเซอร์แลนด์แดนใต้นะครับ ซึ่งเขาว่า ซึ่ง สมีกาโตะนะครับกับคุณตองนะฮะมาแสดงบทรักกันที่นี่ เขื่อนกะทูนนครศรีธรรมราชซึ่งข่าวสดวันนี้ก็ ของวันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคม 2565 นะครับ ก็ มารายงานนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนเห็นเขาบอกว่า โอ้โห ขึ้น top search กันเลย คนไปเที่ยวกันนะ ก็ขอบคุณข่าวสดนะครับ หลังเกิดเหตุการณ์อดีตพระกาโตะพาสีกามาที่เขาเรียกเขื่อนกะทูนสันเขื่อนกะทูน ทำให้เขื่อนกะทูนขึ้น top search ใน Google นะครับ ว่าอยู่จังหวัดไหนนักท่องเที่ยวขณะเดียวกันพบว่านักท่องเที่ยวจำนวนมาก เดินทางมาเที่ยวเขื่อนกะทูน ตำบลกะทูนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชกันอย่างคึกคัก สำหรับเขื่อนกะทูนเขาบอกว่าเป็นอ่างเก็บน้ำคลองกะทูนเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของในหลวงร.9นะครับที่ทรงเห็นความทุกข์ยากของชาวบ้าน ที่ต้องสูญเสีย เหตุภัยพิบัติอุทกภัยนะครับ ปี 31 ภัยพิบัติครั้งนั้นน้ำป่าไหลจากภูเขาอย่างรุนแรงเข้าท่วม หมู่บ้านพื้นที่เพาะปลูกของชาวบ้าน แม้ว่ามีฝนตกและน้ำท่วมทุกปี แต่ปีนั้นปริมาณน้ำฝนมากกว่าทุกปีและพื้นที่มีความลาดชันจากการตัดไม้ทำลายป่าภูเขาพังทลาย ดินไม่สามารถทนทานการกัดเซาะของน้ำฝนได้นะครับ ก็ส่งผลให้ บ้านเรือนชาวบ้านพังทลาย ชาวบ้านเสียชีวิตปศุสัตว์และพื้นที่การเกษตรเสียหาย ทรัพย์สินเสียหายจำนวนมากแม้วัดที่เพิ่งสร้างเสร็จเผาศพได้ศพเดียวก็ต้องปล่อยร้างชาวบ้านไม่สามารถเข้าประโยชน์ในพื้นที่ได้ ในหลวงเก้าจึงพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับวิธีการบรรเทาอุทกภัย และพื้นที่ ซึ่ง ความเสียหาย พื้นที่รับความเสียหายแก่เจ้าหน้าที่ชลประทาน และ สำนักงานเลขานุการกปร.เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2531 นะครับ สวิตเซอร์แลนด์แดนใต้ออกสันเขื่อนนี่สันเขื่อนนะ สันเขื่อน จากบ้านเรือน ปรักหักพัง มาดูตรงนี้หน่อยเขาว่าเขื่อนกะทูนมีทิวทัศน์ของทะเลสาบขุนเขาที่สวยงาม เรียงตัว กันสี่ด้าน มีบริเวณอ่างเก็บน้ำทอดตัวยาวถึงอำเภอเวียงสาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนักท่องเที่ยวจึงนิยม ไปชม ดูวิวพระอาทิตย์ตกดินอย่างเพลินใจอ๋อนี่เป็นภาพของเมรุเผาศพ ของวัดที่โผล่พ้นน้ำนอกจากนี้มีกิจกรรมล่องเรือชม วิวทิวทัศน์ สัมผัสวิถีชาวบ้านที่ยังหว่านแหหาปลาปั่นจักรยาน ดูนกอพยพเดินไปหน่อยจากร้านอาหารตั้งอยู่ในริมเขื่อนนะครับ บริเวณสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำมีขนาดกว้างสร้างเป็นถนนให้สามารถขับรถ ชมวิวตลอดทางได้นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถ มาสนุกในกิจกรรมได้ตลอดปีโดยเฉพาะเดือนธันวาถึงเมษาถือว่า สวยที่สุดนะครับนอกจากนี้ยังมีชม หมอกยามเช้านะครับ ดูนกนางนวลได้นะฮะดูนกนางนวลได้ก็ เรียกว่าได้รับฉายาสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้การเดินทางนะครับ ก็จากกรุงเทพไป ประจวบชุมพรและใช้ทาง 41 ผ่าน สุราษฎร์ธานีทุ่งสงถึงนครศรีธรรมราชหรือถึงอำเภอพุนพิน ใช้ทางหลวง 401 เลียบชายทะเลไปถึงนครศรีธรรมราชระยะ รวมนะครับ 780 หรือถ้าเดินทางโดย เครื่องบินนะครับ ก็ จะผมเขาบอกว่าอยู่ห่างจากสนามบินนะประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ อยู่ห่างจากสนามบินชั่วโมงครึ่ง รถโดยสาร เดินทางประมาณ10ชั่วโมงคุณนุจรีแรกรุ่นรายงาน ครับขอบคุณข่าวสดครับโอ้นี่แหละฮะ นี่สันเขื่อนกะทูนนะสันเขื่อนกะทูน เดี๋ยวผ่านไปจะแวะไปเที่ยวหน่อยนะครับ หรือใครที่อยู่นครศรีธรรมราชก็ลองแวะไปเที่ยวดูนะครับ นี่เป็น Soft power แบบแปลกๆของประเทศไทยนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ นะครับขอบคุณข่าวสดด้วยครับสวัสดีครับ